ตำแหน่งจาก การเล่นระหว่างหมากขาวแมวทองนะครับ กับหมากแดงน้องโบ๊ทดินแดงนะครับ เกมจริงเต็มเกมก็ดูได้ใน thaichess TV นะครับ ทีนี้มันมีแต้มบางแต้มที่ น้องโบ๊ทควรจะชนะนะครับแต่เดินพลาดไปนะครับ ผมจะรีวิวให้ดูนะครับ หมากแดงน้องโบ๊ท ครับเดินเรือมาจับม้านะครับ ม้า ทำท่าว่าจะตายนะครับ ม้าหนีนะครับ ขุนมาไล่กินม้า ครับจังหวะนี้ม้าควรจะเดินหนีมาด้านนี้นะ แลกกับเบี้ยความซะ แมวทองหรือว่าคุณจรัญพลนะครับหนีไปด้านนี้ ครับแต้มนี้น้อง โบ๊ทหมากแดงครับ มีแต้มที่ชนะนะครับแต่น้องโบ๊ทดันเดินมาเดินเรือทางนี้ แล้วก็ในเกมก็ ครับแต้มนี้ หมากแดงเดินขุนมาติดม้านะครับ แล้วก็เล่นต่อไปต่อไปก็กลายเป็นว่าหมากเสมอกัน ทีนี้กลับมาดูแต้มเมื่อกี้นะครับ ครับแต้มเมื่อกี้น้องโบ๊ทหมากแดงมีสิทธิ์ชนะนะครับ โดยเดินเรือมาตานี้ก่อน ครับเมื่อกี้เดินมาจับกินม้าเลยก็เล่นไปเล่นมา กลายเป็นหมากเสมอกันนะครับ ครับถ้าเดินมาตานี้หมากขาวม้าจะไม่มีทางหนีได้เลยนะครับ แต้มต่อไปก็จะมาจับกินตรงนี้ เอาละครับแนะนำแต้มแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ